สวัสดีครับ พบกับผมช่างต้อมสกลคนบ่อึดเวียกเด้อครับ มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งวิธีการทำฐานพระนะครับ โดยมีรูปแบบนะครับ ทางวิศวะเพิ่นเขียนแบบให้ทีมงานช่างทำนะครับ เริ่มแรกเราก็ทำการตัดแผ่น พี วี ซี นะครับ เพื่อเป็นแบบเพื่อจะทำการรูดบัวนะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการเชื่อมเหล็กนะครับ เพื่อให้เกิดความแข็งแรงนะครับ ในการที่เราจะนำไปติดตั้งนะครับ จากนั้นก็ทำการรูดบัวเลยนะครับ เพื่อที่เราจะบ่ได้ทำการก่อนะครับ ทำวิธีการรูดบัวมันจะง่ายกว่านะครับ วันหนึ่งเราอาจจะรูดได้ถึง ยี่สิบ เมตรนะครับ หลังจากที่ปูนแห้งได้สองวันนะครับ เราก็ทำการติดตั้งนะครับ โดยใช้ล็อกนะครับ ล็อกดึงขึ้นนะครับ หลังจากที่เราดึงขึ้นนะครับ เราก็ทำการเชื่อมนะครับ ส่วนด้านในนะครับ เราจะทำการฝังเหล็กไว้นะครับ ฝังเหล็กเก้ามิลนะครับ เพื่อทำการเชื่อม โดยทีมงานช่างนะครับ หลังจากที่ติดตั้งชั้นด้านบนแล้วนะครับ เราก็มาทำการรูดบัวฐานล่างนะครับ โดยช่างศิลป์ทำสวยนะครับ ช่างศิลป์ค่อยๆย่องไปนะครับนี่ เพื่อให้บัวเราเรียบนะครับ จากนั้นทีมงานก็ทำการเก็บขี้ปูนนะครับ เพื่อบ่ให้มันสิ้นเปลืองนะครับ เอาไปรูดตัวใหม่ก็ได้นะครับ ส่วนอีกทีมงานหนึ่งนะครับ ทำการแกะพิมพ์แกะแบบนะครับ เป็นรูปปั้นยักษ์นะครับ แบกฐานพระนะครับ มีสองแบบนะครับ แต่ทางวัดเลือกทางซ้ายนะครับ จากนั้นเราก็ใช้ดินน้ำมันนะครับ เป็นการปั้นขึ้นรูปไว้นะครับ เป็นรูปนูนต่ำนะครับ แล้วก็ทำการก๊อปนะครับ โดยใช้เรซินนะครับ เป็นการก๊อปนะครับ ส่วนเรซินก็ซื้อมาเป็นกิโลเป็นกิโลเลยนะครับ ใส่ขวดกรองมาเลยครับ หลังจากที่เราเฮ็ดพิมพ์แล้วนะครับ เราก็ทำการเชื่อมเพื่อจะทำการล่อยักษ์ออกมานะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ หลังจากที่เราปล่อยบัวฐานล่างนะครับ ไว้ให้มันแห้งประมาณสองมื้อนะครับ เราก็ทำการยกขึ้นมาเพื่อทำการติดตั้งนะครับ ด้านบนนะครับ ของฐานพระนะครับ ความสูงก็อยู่ราวๆสิบเมตรนะครับ จากด้านล่างนะครับ เพื่อจะขนขึ้นมาไว้นะครับ เพื่อทำการติดตั้ง ครับช่วงที่ทีมงานช่างทำการ ติดตั้งนะครับ พอดีเข้าหน้าฝนพอดีนะครับ ทีมงานช่างก็เลยทำงานแบบ แบบเปียกๆนะครับ หลังจากที่เรานำขึ้นมาติดตั้งนะครับอันนี้จะเป็นการกอกปูนลงไปนะครับเพื่อจะให้มันเต็ม เพื่อจะให้เพิ่มความแข็งแรงนะครับ ก็เข้าไปให้มันเต็มเลยนะครับ หลังจากนั้นทีมงานก็ทำการดัดโครงชายผ้านะครับ ตรง หน้าขาของ พระพุทธรูปนะครับ ครับโดยวัดนี้เป็นวัดไตรสิกขาธารามรตารามนะครับ อยู่อำเภอคำตะกา จังหวัดสกลนครนะครับ โดยมีหลวงพ่อใหญ่พระอาจารย์สมภพโชติปัญโยนะครับ ริเริ่มในการสร้างศาลาเสียงทองกับ พระใหญ่นะครับ หลังจากที่เราเชื่อม โครงเหล็กผ้านะครับเราก็นำมาติดตั้งเลยนะครับ แล้วก็ใส่ตะข่ายนะครับใส่ตะข่ายแล้วทำการแปะปูนเลยนะครับ แปะปูนส่วนด้านนี้ก็ทำการติดตั้งเสานะครับ ติดตั้งเสาเพื่อ เราจะใส่ยักษ์นะครับเข้าไปทีละซองนะครับ ส่วน ชายผ้าเราก็ทำการแปะปูนไว้นะครับ เพื่อจะได้ทำการฉาบในวันต่อไปนะครับ อันนี้ก็ส่วนด้านล่างนะครับก็ทำการติดตั้งลายนะครับ ติดตั้งลายในเสาแล้วก็ ติดยักษ์เข้าไปนะครับในแต่ละช่องนะครับ อันนี้น่าจะเป็นยักษ์แบกโลกนะครับเอามาแบกฐานพระนะครับอันนี้ ตอนนี้ทีมงานช่างก็ เริ่มทำการ ติดตั้งไปเรื่อยๆนะครับอันนี้เป็น ติดลาย ตามแบบนะครับที่ทางวัด ให้มานะครับอันนี้เป็นลายตามแบบที่วิศวะ เขียนไว้ให้นะครับ ส่วนการทำลายนะครับ จะเป็นทีมงานช่างต้อมสกล คนบ่อึดเวียกนะครับ ก็ติดตั้งไปเรื่อยๆนะครับนี่ ส่วนนี้ก็จะเป็นนะครับช่องประตูนะครับเพื่อเก็บของด้านในนะครับ เพื่อเอาของเข้าไปไว้ทางในนะครับ ส่วนด้านหน้าก็เริ่มฉาบชายผ้าแล้วนะครับ แล้วก็เริ่มติดตั้งยักษ์นะครับ ทุกช่องแล้วนะครับตอนนี้ ส่วน สถานที่ทำงานก็เปียกคือเก่านะครับนี่ อันนี้เป็นด้านหน้าพระนะครับ ทีมงานช่างก็ทำการติดตั้ง ลายไปทีละเล็กทีละน้อยนะครับ ส่วนสภาพการทำงานนะครับ จื้นขนาดครับ เปียก เมิดมือครับ การทำงานของทีมงานช่างนะครับ ฝนตกเมื่อเดือนครับ เดือนนี้ ที่ช่างเข้านะครับ ทางนี้ก็เริ่มทำการ ติดลายชายผ้านะครับ ทีมงานช่างก็ทำการติดนะครับ ติดไปเรื่อยๆนะครับ ติดไปทีละเล็กทีละน้อย ต้องขออนุญาต ใช้ภาษาญ้อสกลนะครับในการบรรยายนะครับ ถ้าใครฟังบ่เข้าใจก็ให้เบิ่งรูปเอาก็ได้เด้อครับ จากนั้นเราก็ลงมาถ่ายเบิ่งด้านล่างนะครับ ก็จะเห็นประมาณนี้นะครับ ขององค์พระ ส่วนด้านล่างจะเป็นพระยกนะครับ พระยก ในศาลาเสียงทองเฮานะครับ ส่วนตอนนี้ก็ผ่านฝนมาได้ฝนหนึ่งแล้วนะครับ ประมาณ สี่ถึงห้า เดือนนะครับนี่ ทีมงานช่างไป ถ่ายเก็บ ไว้อันนี้ยังเห็นเป็นคราบน้ำเลยนะครับ เพราะว่า ฤดูฝนมันทำสีบ่ได้นะครับ อันนี้ ก็เลยฤดูฝนมา สี่ถึงห้า เดือนเลยนะครับนี่ จากนั้นทีมงานก็ทำการย้ายนะครับ ย้ายสถานที่นะครับ เพราะว่าทางวัดจ้างให้แค่มาทำงานปูนอย่างเดียวนะครับ ส่วนงานสี ทางวัดเป็นคนทำสีเองนะครับ ก็สิได้สีประมาณนี้นะครับ จะเป็นหยักสีทองนะครับ ขอขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟัง ทีมงานช่างต้อมสกลคนบ่อึดเวียกเด้อครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ช่างต้อมสกลคนบ่อึดเวียกเด้อครับ ขอบคุณครับ